สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กับช่อง บิวตี้ ขยี้หวยค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปขยี้กันเลยค่ะที่หุ้นสิงคโปร์และฮานอยค่ะ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ วันนี้นะคะไม่มีหุ้นไทยเย็นค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะเป็นวันมาฆบูชา ตอนเย็นก็อย่าลืมเข้าวัดทำบุญเวียนเทียนกันด้วยนะคะทุกคน มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่สิงคโปร์ค่ะสิงคโปร์วันนี้ขยี้กันไปเลยค่ะ 27 ค่ะ 2 ตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ 21 24 26 70 ค่ะ 73 และ 79 ค่ะ 3 ตัวเจาะนะคะ เจาะไปเลยค่ะ 628 ค่ะ 732 ค่ะ เอ้ย ขออภัยค่ะ 731 ค่ะ มาต่อกันด้วยฮานอยวันนี้นะคะ ขยี้กันไปเลยค่ะ 3 และ 5 ค่ะ 30 ค่ะ ตัวเจาะนะคะ 32 ค่ะ 36 51 ค่ะ 54 และ 58 ค่ะ 3 ตัวเจาะวันนี้นะคะ เจาะไปเลยค่ะ 603 ค่ะ 570 ค่ะ ทุกคนคะ แนวทางที่ให้ไปนะคะ บิวจะเอา 2 ตัวที่ให้ไปวิ่งลู่ 19 ประตูบนล่าง หากใครนะคะที่ตามแนวทางไม่ทันนะคะ แอดไลน์มาเลยค่ะที่ @bwty888 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างนะคะ บิวให้แนวทางเร็วกว่าในคลิปหลายชั่วโมง ดวงดีรับทรัพย์ค่ะทุกคน